เศรษฐกิจประเทศคู่แข่งโตวันโตคืน แต่ทำไมบ้านเราหยุดอยู่กับที่ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เรากำลังเผชิญอะไรอยู่ ในวิดีโอนี้ผมจะมาวิเคราะห์ในเชิงลึกแบบไม่เข้าข้างประเทศตัวเองครับ สวัสดีครับ ผมโจ้นะครับ ผมเป็นที่ปรึกษาธุรกิจและกลยุทธ์ทางการตลาดให้กับองค์กรในบ้านเรามามากกว่า 10 ปีแล้วครับ ซึ่งหลายคนเนี่ยเรียกร้องอยากจะให้ผมลองวิเคราะห์ประเทศเราดูหน่อย เพราะที่ผ่านมาวิเคราะห์ประเทศอื่นมาเยอะแล้ว จริงๆ ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ผมอยากจะพูดถึงมานานมากๆ และแน่นอนนะครับว่าถ้าผมจะวิเคราะห์เนี่ยมันก็ต้องแบบตรงไปตรงมา ไม่ได้เข้าข้างประเทศตัวเอง ไม่ได้สวยหรู แต่เป็นการมองบนพื้นฐานของความเป็นจริง เพราะผมมั่นใจนะครับว่าพวกเราเนี่ยคงจะได้ยินกันมาเยอะแล้วนะครับว่าเศรษฐกิจบ้านเรามีปัญหาการท่องเที่ยวกำลังย่ำแย่ การส่งออกก็เริ่มชะงัก เพราะมีคู่แข่งในภูมิภาคกำลังแซงหน้า อะไรพวกนี้เราได้ยินกันมาเยอะต่อเยอะแล้ว และการที่คนไทยเราโดยรวมยังไม่เข้าใจปัญหาบ้านเรามากพอ การแก้ปัญหามันถึงยังจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้อย่างเต็มตัว เพราะการแก้ปัญหาระดับประเทศแบบนี้มันไม่สามารถจะแก้ได้แค่คนบางกลุ่มในรัฐบาล หรือแค่กลุ่มก้อนของผู้เชี่ยวชาญต่างๆ แต่มันต้องเริ่มมาจากความเข้าใจของประชาชนทั่วไปอย่างพวกเราก่อน เพราะถ้าเราไม่เข้าใจเนี่ยเราก็จะยอมรับสภาพแบบนี้ และปล่อยให้มันเป็นไปเรื่อยๆ ประเทศเรามันก็จะวนอยู่ในอ่างแบบนี้แหละครับ ดังนั้นในวิดีโอนี้ผมหวังนะครับว่ามันจะเป็นจุดเล็กๆ ที่ช่วยให้ทุกคนเนี่ยมองเศรษฐกิจบ้านเราแบบเข้าใจจริง ไม่ใช่แค่ข่าวที่เน้นตามกระแส หรือการที่เราไปปล่อยให้อนาคตของพวกเราทุกคนเนี่ยไปตกอยู่แค่ในมือของนักการเมือง อะไรแบบนั้นเนี่ยมันไม่ทันการแล้วในยุคสมัยนี้ เพราะเราก็เห็นใช่ไหมครับว่าโลกเรามันเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วมาก พวกเราทุกคนต้องมีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศของเรา ซึ่งอย่างที่ผมบอกแหละครับว่าอันดับแรกที่เราจะพัฒนาอะไรได้เนี่ยมันต้องเริ่มมาจากความเข้าใจที่ดีก่อน หลายๆ คนไม่รู้นะครับว่าการเข้าใจประเทศเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรมาก ให้เรามองนะครับว่าประเทศเนี่ยเหมือนโครงสร้างของบริษัทหนึ่งที่มันจะมีรายได้ค่าใช้จ่าย มีสินทรัพย์ และมีหนี้สินอะไรต่างๆ ดังนั้นเนี่ยเราต้องไปดูนะครับว่าในแต่ละบริษัทนั้นเขามีรายได้มาจากไหน วิธีการหารายได้พวกนั้นเนี่ยมันแข็งแกร่งแค่ไหน และความเสี่ยงที่จะทำให้รายได้พวกนั้นหดหายไป มันจะเกิดขึ้นได้ยังไง เพราะอย่างโครงสร้างรายได้ของบ้านเราเองเนี่ยมันก็จะแบ่งออกเป็น 4 ขาหลักๆ 1 ก็คือการส่งออก 2 ก็คือการท่องเที่ยว 3 ก็คือเกษตรกรรม และ 4 ก็คือการใช้จ่ายภายในประเทศครับ ซึ่งถ้าเรามามองกันตรงๆเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่า 3 ขาแรกเป็นแหล่งรายได้สำคัญของเรา แต่ณตอนนี้เนี่ยมันกำลังเผชิญปัญหาใหญ่ เหตุผลก็เป็นเพราะว่าคู่แข่งในภูมิภาคของเรา ไม่ว่าจะเป็นเวียดนาม อินโดนีเซีย จีน อินเดีย เขากำลังแย่งส่วนแบ่งในตลาดพวกนี้ไปเรื่อยๆ เมื่อรายได้ทั้ง 3 ขาของเราที่มันสำคัญมากๆ ถูกกดดันเยอะขนาดนี้เนี่ย มันก็จะมากระทบในขาที่ 4 นั่นก็คือการใช้จ่ายภายในประเทศ เพราะเราจะเห็นนะครับว่ามันก็จะหดไปด้วย เพราะถ้ารายได้ของเราในการส่งออกมันหายไป เงินจากการท่องเที่ยวก็น้อยลงไปด้วยกำลังซื้อของคนในประเทศก็จะลดลงหนี้ครัวเรือนก็จะต้องสูงขึ้น สุดท้ายเนี่ยตลาดภายในประเทศของเรา มันก็จะค่อยๆ แคบลงไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือความเป็นจริงที่เรากำลังเจออยู่นะครับว่าทำไมคนทั่วไปเนี่ยถึงรู้สึกว่าณตอนนี้เงินมันถึงหายากจังถ้าเทียบกับแต่ก่อน เพราะมันไม่ใช่ปัญหาในเชิงของแค่ฐานะปัจเจก แต่มันเป็นปัญหาในเชิงของโครงสร้างทั้งประเทศของเราเลยก็ว่าได้ครับ เพราะในภาคของการส่งออกที่มันเป็นเสาหลักของประเทศเรามานานมากๆเนี่ยเราต้องยอมรับตรงๆได้แล้วนะครับว่าเหตุผลที่ประเทศเราเคยได้เปรียบมหาศาลมาตลอดเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเรามีความสามารถเหนือใครมาตั้งแต่แรก แต่มันเป็นเพราะว่าพวกเราเนี่ยเติบโตมาในยุคที่คนอื่นยังไม่พร้อม สมัยนั้นเวียดนามเขากำลังผ่านสงครามมาไม่นาน อินโดนีเซียก็มีปัญหาทางการเมืองหนักมาก ฟิลิปปินส์ก็ยังไม่มั่นคง ต่างชาติในตอนนั้นเนี่ยก็เลยไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากจะเลือกประเทศไทยเราเป็นฐานการผลิตในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประกอบกับช่วงนั้นเนี่ยเราดวงดีมากๆ เพราะเศรษฐกิจโลกกำลังบูมพอดี การมาลงทุนในไทยอะไรต่างๆนานาของต่างชาติเนี่ยมันเลยเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลที่สุดในภูมิภาคนี้แล้ว ดังนั้นเราก็เลยได้อานิสงส์จากพวกนี้ไปด้วย และด้วยความที่การส่งออกมันเป็นเสาหลักของประเทศเรามานานเนี่ย การค้าขายกับต่างชาติ มันเลยอยู่กับสังคมเรามาตลอด ซึ่งการค้าขายกับต่างชาติเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เขาให้ความสำคัญมากที่สุด นั่นก็คือเรื่องของเสถียรภาพของค่าเงิน เขาคาดหวังนะครับว่าการที่เขามาใช้ประเทศเราเป็นฐานในการผลิตสินค้าและส่งออกเนี่ยเขาอยากจะเอากำไรนั้นกลับไปที่ประเทศของตัวเองอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย หรืออย่างน้อยๆเนี่ยไม่ใช่ว่าทำกำไรได้ 1,000 บาท แต่พอแลกเงินกลับบ้านเขาเนี่ยมูลค่าหายไป 10%แบบนั้นเนี่ยต่างชาติเขาไม่ยอมรับหรอกครับ มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของวิกฤตทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่ของบ้านเรา เพราะรัฐบาลไทยณตอนนั้นเนี่ยเขาการันตีกับนักลงทุนต่างชาตินะครับว่า ค่าเงินบาทของเราจะถูกตรึงไว้ที่ 25 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ ถ้ามีการแกว่งแบงก์ชาติก็จะเอาเงินสำรองเนี่ยไปซื้อหรือขายเงินบาท เพื่อจะพยุงค่าให้มันคงที่ สุดท้ายพอเงินสำรองไม่พอ เราก็เลยล้มทั้งระบบ ซึ่งผมอาจจะไม่ได้ลงลึกในเรื่องของวิกฤตต้มยำกุ้งสักเท่าไหร่ในวิดีโอนี้ เพราะมันเป็นหัวข้อที่ใหญ่ที่ผมจะต้องแยกวิดีโอไปวิเคราะห์ในเชิงลึกอีกที แต่ผมอยากจะให้เพื่อนๆเห็นภาพนะครับว่าการส่งออกมันสำคัญแค่ไหนกับประเทศเรา มันสำคัญถึงขั้นที่รัฐบาลของเราเนี่ยต้องเอาเศรษฐกิจของทั้งประเทศไปเดิมพันเพื่อจะได้มา ซึ่งความรู้สึกสบายใจของต่างชาติ เพื่อที่จะให้เขาอยู่กับเราไปเรื่อยๆ ใช้บริการกับเราไปนานๆ ตัวนี้เองเป็นตัวกำหนดบุคลิกทางเศรษฐกิจและการเมืองไทยมาจนถึงทุกวันนี้ เราเลยจะเห็นนะครับว่านโยบายการต่างประเทศของบ้านเราเนี่ยจะค่อนข้างอ่อนน้อม นุ่มนวลและไม่ค่อยจะกล้าหือกับต่างชาติสักเท่าไหร่ เพราะเรารู้ดีไงครับว่าถ้าเราโดนมาตรการการกีดกันการคว่ำบาตรขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยเศรษฐกิจเราจะทรุดมากกว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้หลายสิบเท่าตัว อย่างที่เราไม่สามารถจินตนาการได้เลยนะครับ เราเลยจะเห็นคำว่าสายตาของประชาคมโลกค่อนข้างบ่อย เหตุผลก็เป็นเพราะว่าพวกเราเนี่ยกลัวสายตาเขามากกว่าที่หลายคนเข้าใจนะครับ ซึ่งอะไรพวกนี้มันไม่ใช่ว่าเราอยากจะยอมเขา แต่มันเป็นเพราะว่าหนึ่งในเส้นเลือดใหญ่ของเราก็คือการส่งออก และมันผูกติดกับการเป็นที่ยอมรับของโลกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะเขาคือลูกค้าของเรา เราก็ไม่ได้ขายของอะไรที่มันทดแทนได้ยาก เราถึงต้องยอมเขาอยู่ในสภาพแบบนี้ไงครับ และในอีกหนึ่งส่วนที่มันสำคัญมากๆ นั่นก็คือภาคการท่องเที่ยวเนี่ยถ้าให้พูดกันตามตรงเลยก็คือว่าภาคการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นภาคที่เปราะบางที่สุดแล้วก็ว่าได้ เหตุผลก็เป็นเพราะว่ามันต้องพึ่งซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศแทบจะทั้งหมด เพราะการท่องเที่ยวเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกับการส่งออกสินค้าที่เราจะต้องวัดกันที่ราคาและคุณภาพ การท่องเที่ยวเนี่ยเราวัดกันที่ความชอบล้วนๆเลยนะครับ คนต่างชาติเขาเลือกที่จะมาบ้านเราหรือเปล่า มันขึ้นอยู่กับว่าเขารู้สึกดีกับเรามากแค่ไหนณตอนนั้น ซึ่งนี่แหละครับผมก็เลยบอกว่าการท่องเที่ยวเนี่ยมันพึ่งซอฟต์พาวเวอร์แทบจะ 100% อย่างถ้าเราไปดูตามข้อมูลแล้วเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่านักท่องเที่ยวจีนเองก็หายไปเกินครึ่งแล้ว นักท่องเที่ยวตะวันตกที่เคยกลับมาประเทศเราซ้ำๆทุกวันนี้ก็น้อยลงไปเยอะมาก หลายคนอาจจะบอกนะครับว่ามันเป็นเรื่องของเศรษฐกิจโลกหรือเปล่าคุณโจ้แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น เพราะพื้นฐานของปัญหานี้เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของความสนใจและแรงจูงใจมากกว่าครับ เพราะเราต้องยอมรับนะครับว่าในมุมของนักท่องเที่ยวเนี่ยถ้าเขามองว่าประเทศเราเป็นแค่สถานที่สวยๆแห่งหนึ่งที่อยู่ใน bucket list ของเขาเนี่ยหลังจากที่เขามาแล้วเขาได้ดื่มด่ำบรรยากาศอะไรต่างๆนานาแล้วเนี่ยเหตุผลที่จะทำให้เขากลับมาครั้งแล้วครั้งเล่ามันคืออะไรสำหรับนักท่องเที่ยวหลายๆคนที่จะต้องเดินทางมา 20 กว่าชั่วโมงเพื่อจะมาเที่ยวบ้านเราเนี่ยเขาไม่มีเหตุผลนะครับว่าทำไมเขาถึงต้องกลับมาซ้ำในเมื่อเขาเองก็มีที่อื่นๆสวยๆเหมือนกันที่อยากจะไปไม่ใช่แค่ประเทศไทยที่เดียวแล้ว ซึ่งนี่แหละครับมันเป็นธรรมชาติของประเทศท่องเที่ยวที่เราเน้นความสวยงาม เพราะความสวยงามเนี่ยมันไปแล้วจบ มันไม่ได้สร้างแรงดึงดูดถาวร เพราะเราเนี่ยจะเน้นขายชายหาดและธรรมชาติมากกว่าประวัติศาสตร์และเรื่องเล่าที่ทำให้คนสามารถกลับมาเสพซ้ำๆได้เรื่อยๆ อย่างในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าเขาขายความเป็นวัฒนธรรม หรืออิตาลีเขาขายความเป็นประวัติศาสตร์ที่การท่องเที่ยวเนี่ยมันยั่งยืนมากกว่าความสวยงามครับ ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยทุกวันนี้เรามีคู่แข่งเยอะขึ้นเรื่อยๆ อย่างฟิลิปปินส์เวียดนาม เขาเองก็กำลังพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวของตัวเองขึ้นมา และยังไม่พอเขาขายภาพลักษณ์ความสดใหม่มากกว่าเราอีก ดังนั้นเพื่อนๆลองคิดดูสิครับว่าในมุมของชาวต่างชาติเนี่ยถ้าเขาจะบินมาไกลขนาดนั้น เขาคงไม่กลับมาที่ซ้ำๆบ่อยๆ เขาคงไปลองที่อื่นเรื่อยๆครับ ดังนั้นเนี่ยการท่องเที่ยวของบ้านเรากินบุญเก่ามานานมากแล้ว การที่เรากำลังจะเดินเข้ายุคถดถอยอย่างเต็มตัว เพราะโครงสร้างของเรามันไม่ยั่งยืนมาตั้งแต่แรกครับ และอีกหนึ่งภาคที่มันสำคัญมากๆเนี่ยก็คือภาคการเกษตร ภาคนี้เราต้องยอมรับนะครับว่าภาคการเกษตรเอง เขาเป็นรากฐานที่ช่วยพัฒนาพื้นที่ต่างจังหวัด และพื้นที่ชนบทมานานมาก ตอนที่ประเทศเราอยู่ในช่วงขาขึ้น รายได้หลาย ๆ อย่างของเราก็มาจากการเกษตรนี่แหละครับ อย่างในสมัยก่อนเนี่ยเราเป็นประเทศผู้ส่งออกข้าวอันดับหนึ่งของโลก เรียกว่าขายได้แทบทุกเมล็ดที่ผลิตออกมาเลยก็ว่าได้ นอกจากนั้นเรายังมียางพาราอ้อย มันสำปะหลัง และผลไม้เมืองร้อนที่เป็นที่ต้องการของโลกมากด้วยครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าตอนนั้นเนี่ยโรงงานและประเทศทางตะวันตกเนี่ยเขารับซื้อแบบไม่อั้น มีเท่าไหร่ก็ขายมาให้หมดจนเกษตรกรรมเนี่ยถูกมองว่าเป็นหนึ่งในแหล่งการผลิตเงินที่ดีมากๆของประเทศเรา แต่ณวันนี้สถานการณ์ของโลกมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว เพราะเรากำลังเจอคู่แข่งจากทุกด้านอย่างข้าวเนี่ยเวียดนามและอินเดียเขาก็ถูกกว่าเราแล้ว เขากลืนกินตลาดไปมากกว่าที่หลายคนคิดนะครับ และถ้าพูดถึงยางพารา มาเลเซียและอินโดนีเซีย เขาก็แซงเราในเชิงของปริมาณไปแล้ว ส่วนมันสำปะหลังเนี่ยเขมรและลาวเขาก็กำลังปลูกแข่งกับเราอยู่ ส่วนผลไม้เมืองร้อนต่างๆ เวียดนามและฟิลิปปินส์เขาก็กำลังผลักดันเข้าสู่ตลาดจีนและตลาดโลกเหมือนกับเรา และที่แย่ไปกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมครับ ประเทศเราไม่สามารถสู้ราคาได้ เพราะต้นทุนในการผลิตของเราไม่ได้ถูกอีกต่อไป ในขณะที่ผลิตภาพหรือ productivity ต่อไร่ไม่ได้สูงมาก เนื่องจากไทยเราเนี่ยแทบไม่ได้ลงทุนในเรื่องของเทคโนโลยีทางการเกษตรอย่างจริงจัง มานานหลายปีแล้ว ซึ่งเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าก่อนหน้านี้มีคนเก่งๆ เอาโปรเจกต์เข้ามาคุยกับผมเยอะมาก แต่ปัญหาก็อย่างที่เรารู้แหละครับว่าเงินไม่พอไม่สามารถอยู่ด้วยตัวของเขาเองได้ เพราะค่า R&D มันสูงมากครับ การที่จะไปให้รัฐบาลมาช่วยลงทุนเนี่ยสำหรับคนในภาคเกษตรกรรมยังทำได้ยากมากอยู่นะครับ และสิ่งที่ตามมาที่มันน่าเป็นห่วงเนี่ยคืออะไรรู้ไหมครับ มันคือปัญหาหนี้สินครัวเรือนในภาคการเกษตรที่มันสูงมากๆ เพราะเกษตรกรเนี่ยเขาจะต้องไปกู้เงินมาในทุกๆ ครั้งที่เขาจะต้องปลูกในแต่ละฤดูกาล แต่รายได้ของเขาเนี่ยมันคาดการณ์ไม่ได้ เพราะสินค้าทางการเกษตรมันถูกกำหนดโดยตลาดโลก ไม่ใช่ตัวเกษตรกรเองนะครับ มันเลยทำให้เกษตรกรของเราเนี่ยติดอยู่กับวงจรที่เขาจะต้องกู้ ผลิตขายใช้หนี้แล้วก็ไปกู้ใหม่ เราก็เลยจะเห็นนะครับว่าไม่ว่าเราเนี่ยจะช่วยเกษตรกรเยอะแค่ไหน แต่ปัญหาเก่าๆก็จะวนไปวนมาอยู่แบบนี้ เพราะมันไม่ใช่ปัญหาเรื่องของรายได้ต่ำแต่มันเป็นปัญหาในเชิงโครงสร้างที่เราไม่มีเทคโนโลยี ไม่มีการจัดการ supply chain ที่แข็งแกร่งพอ และเราก็ยังใช้แรงงานแบบดั้งเดิมอยู่ทำให้ผลการผลิตของเราโดยรวมเนี่ยมันด้อยกว่าคู่แข่ง สุดท้ายเกษตรกรรมของไทยก็จะกลายเป็นงูกินหางอยู่แบบนี้ ผลผลิตสู้เขาไม่ได้ รายได้มันก็ตก หลังจากรายได้ตกเราก็ต้องไปกู้เงินเพิ่ม แล้วถ้าเราไปกู้เงินเพิ่มเนี่ยต้นทุนเราก็จะสูงขึ้นอีก แล้วมันก็จะวนไปวนมาอยู่แบบนี้แหละครับ ถ้าเราไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ เกษตรกรรมที่เคยเป็นหนึ่งในรายได้ของเรา มันก็จะกลายเป็นแค่ภาระทางเศรษฐกิจระยะยาวให้กับเรา ที่มันจะกดเราลงไปเรื่อยๆ เท่านั้นเองครับ ซึ่งปัญหาทั้ง 3 อย่างที่เราเจอพร้อมๆกันเนี่ย มันจะส่งผลมาถึงปัญหาที่ 4 นั่นก็คือเรื่องของเงินหมุนเวียนภายในประเทศเรา ที่มันจะลดลงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะทุกวันนี้เงินที่ไหลเข้ามาจากต่างชาติมันน้อยลงอย่างมีนัยสำคัญทำให้เม็ดเงินจากที่ควรจะหมุนภายในประเทศของเรา มันหายไปทันที ทีนี้พอเงินมันหายไป แต่ค่าครองชีพกลับสูงขึ้นทุกวันเนี่ย คนที่เขาทำงานเนี่ยเขาก็อยากจะได้เงินเดือนเพิ่ม เพราะมันไม่พอใช้ แต่ธุรกิจก็ให้ไม่ได้ เพราะรายได้ฝั่งธุรกิจก็ลดลงเหมือนกัน ดังนั้นเพื่อนๆจะเห็นใช่ไหมครับว่ามันเป็นปัญหาที่แก้ได้ยากมาก ถ้าจะบอกว่าเฮ้ยคุณโจ้มันเป็นเพราะพิษเศรษฐกิจโลกหรือเปล่า จะพูดอย่างนั้นมันก็พูดได้ แต่จริงๆแล้วผมมองว่ามันเป็นการมองที่ปลายเหตุมากกว่า เพราะต้นเหตุของเราเนี่ยคือโครงสร้างทางเศรษฐกิจของเราไม่แข็งแกร่งตั้งแต่แรก ถ้าให้พูดกันตรงๆเลยก็คือว่าประเทศเราแทบจะไม่มียุทธศาสตร์ระยะยาวที่ต่อเนื่องและทำอย่างจริงจังเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษา การคมนาคม การพัฒนาอุตสาหกรรม หรือแม้กระทั่งการส่งออกเนี่ยมันแทบจะไม่มีให้เราเห็นเป็นรูปธรรมเลย ส่วนใหญ่สิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันกลับเป็นโครงการเชิงประชานิยมที่จะเรียกคะแนนเสียงให้กับนักการเมือง มากกว่าจะทำให้กับอนาคตของประเทศชาติเรานี่แหละครับมันคือจุดอ่อนของระบบเมืองไทย ประชาธิปไตยที่ขาดระบบและขาดความต่อเนื่อง รัฐบาลไหนมาก็แก้นโยบายใหม่หมด ไม่ได้มีแผนชาติที่จะต้องทำอย่างต่อเนื่อง และจริงจังทำให้อะไรที่มันใช้เวลา 20-30 ปีกว่าจะเห็นผล มันไม่สามารถเกิดขึ้นได้สักที เพราะว่าโครงการพวกนั้นเนี่ยมันจะไม่ได้ทำให้นักการเมืองเขาได้คะแนนเสียง เราก็เลยมีปัญหามาจนถึงทุกวันนี้ครับ เพราะอย่างที่ผมบอกไงครับว่าถ้าให้เราย้อนไปในอดีต เราเติบโตมาได้เพราะต่างชาติเนี่ยเขาป้อนงานให้กับเรา มาลงทุนเอาโรงงานมาเปิดไปเปิดตลาดอะไรต่างๆนานาให้กับเรา ในตอนนั้นอะไรมันก็ง่ายไปหมดแหละครับ แต่พอถึงจุดจุดหนึ่งที่เรามีคู่แข่งแล้วอย่างเวียดนาม ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย จีน หรืออะไรต่างๆ นานาเนี่ย เราจะเห็นใช่ไหมครับว่าประเทศเราไปไม่เป็น เหตุผลก็เป็นเพราะว่าเราไม่ได้มียุทธศาสตร์ชาติระยะยาว ที่ทำให้พวกเราเนี่ยสามารถยืนได้ด้วยลำแข้งของตัวเอง เราโตมาด้วยปัจจัยภายนอก แต่เราไม่เคยสร้างความแข็งแกร่งภายในให้กับตัวเองเลย ซึ่งพวกเราเนี่ยจะปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปไม่ไหวนะครับ เพราะเราจะส่งต่อประเทศในสภาพแบบนี้ให้กับลูกหลานได้ยังไง ทั้งๆที่ประเทศของเราเนี่ยมีดีอยู่เยอะแยะมากมาย เราต้องกำจัดจุดอ่อนในเชิงกลยุทธ์ให้ได้ก่อน หนึ่งเลยก็คือเราต้องเพิ่มมูลค่าไม่ใช่แค่ปริมาณ เพราะหลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยผมดูเศรษฐกิจบ้านเราย้อนหลังมาเยอะมาก เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าเศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยโตมาจากการขายปริมาณ ไม่ว่าจะเป็นการส่งออกข้าว ยาง รถยนต์ หรือแม้กระทั่งการท่องเที่ยวก็ตามเนี่ยเราใช้สูตรเดียวกันหมดเลย นั่นก็คือขายให้เยอะที่สุด ราคาถูกที่สุด แต่ปัญหาก็คือว่าโลกเราตอนนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้ว คู่แข่งเราเยอะขึ้นเรื่อยๆ และสิ่งที่เจ็บปวดมากกว่านั้นก็คือว่าเราไม่มีทางสู้เขาในเรื่องราคาได้อีกต่อไป เพราะต้นทุนแรงงานของเราไม่ได้ถูก และเทคโนโลยีของเราก็ไม่ได้เหนือไปกว่าเขาด้วย เพราะฉะนั้นเราจะมาติดอยู่ในกับดักเดิมไม่ได้ เราต้องเลิกขายปริมาณ แล้วหันมาดูที่มูลค่าได้แล้ว อย่างในภาคของการผลิตเนี่ย จากที่เราเคยทำ OEM รับจ้างผลิตราคาถูกอะไรต่างๆ นานา เราต้องขยับไปเป็น ODM หรือการร่วมออกแบบกับลูกค้าไปด้วย พูดง่ายๆเลยก็คือว่าเรามีส่วนร่วมในการช่วยแบรนด์เขามากกว่าเดิม เพราะสุดท้ายเนี่ยมันจะส่งต่อไปถึงการที่เราสามารถเป็น OBM ได้ นั่นก็คือการที่เรามีแบรนด์เป็นของตัวเอง มี IP เป็นของตัวเอง แบบนั้นเนี่ยต่างชาติเขาถึงจะยอมจ่ายแพงขึ้น เพราะจริง ๆ แล้วเขาไม่ได้ซื้อของราคาถูกเพียงอย่างเดียว เขาซื้อความมั่นใจ ความเสี่ยงที่ลดลง และบริการหลังการขายที่เราสามารถให้ได้แน่นอน ซึ่งบางคนก็อาจจะบอกนะครับว่า เฮ้ยคุณโจ้ ใครจะมาซื้อของประเทศเรา ถ้ามันเป็นแบรนด์ของเราเอง ในตอนแรกเนี่ยยอดขายเรามันอาจจะไม่บูมก็ได้ แต่ถ้าเราไม่เริ่มตอนนี้เราจะไปเริ่มตอนไหนครับ ส่วนภาคเกษตรกรรม แทนที่เราจะส่งออกแค่ผลผลิต เราต้องขยายมาตรฐาน ขยายแบรนด์ และการแปรรูปให้มากกว่านี้ เราต้องมีใบรับรองคุณภาพ เราต้องมีระบบโลจิสติกการขนเย็นที่ครบวงจรกว่านี้ ต่างชาติเขาถึงจะยอมจ่าย และในภาคของการท่องเที่ยวเนี่ย แทนที่เราจะขายแบบเดิมที่เป็น mass tourism นั่นก็คือถูกและจำนวนเยอะไว้ก่อน วันนี้เราต้องหันกลับมาดูตัวเองนะครับว่าเราจะเปลี่ยนเป็น Premium Tourism ได้หรือยัง เพราะการที่เราเป็น Mass Tourism เนี่ยเรามักจะขายประสบการณ์ซ้ำไม่ได้ การมาบ้านเรามันไม่ใช่แค่มาทะเลมาเกาะ แต่เราต้องมีเรื่องเล่า เราต้องขายความเป็นไทย ขายความพิเศษ ไม่ว่าจะเป็น medical tourism wellness festival อะไรต่างๆ นานา มันต้องมีให้ดีกว่านี้ เราถึงจะทำให้มูลค่าเฉลี่ยต่อหัวของนักท่องเที่ยวสูงขึ้นได้ ไม่ใช่แค่เพิ่มจำนวนหัว และหวังว่ามันจะช่วยแก้ปัญหาทุกอย่างให้กับเรา ที่ผ่านมามันก็บอกแล้วนะครับว่า มันไม่ตอบโจทย์ 2 ก็คือเราต้องยกระดับผลิตภาพและทักษะของคนไทย เพราะนี่แหละครับมันเป็นหนึ่งในปัญหาหลักของบ้านเรา พูดง่ายๆเลยก็คือว่าพวกเราเนี่ยทำงานหนักกว่าเดิม แต่สิ่งที่ได้กลับมามันน้อยกว่าคู่แข่งอื่นๆในภูมิภาคนี้ หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับว่า productivity หรือผลิตภาพของแรงงานไทยเนี่ยยังต่ำกว่าเวียดนามในบางอุตสาหกรรมด้วยซ้ำทั้งที่เขามาทีหลังเราเยอะ และยิ่งถ้าเราไปเทียบกับสิงคโปร์เกาหลีเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับเราห่างเขาเป็นหลัก 10 ปี สิ่งนี้มันสะท้อนให้เราเห็นนะครับว่าต่อให้เราขึ้นค่าแรงมากแค่ไหน ถ้าผลผลิตมันไม่ตามมา ธุรกิจก็แบกรับไม่ไหว สุดท้ายนายจ้างก็ต้องจ้างน้อยลง หรือไม่ก็ต้องย้ายฐานการผลิตไปเลย ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่แค่ทฤษฎีลอยๆนะครับ มันคือสิ่งที่ประเทศอื่นๆ เขาทำอย่างจริงจังมาแล้ว อย่างในสิงคโปร์เนี่ยเขาลงทุนกับการ reskilling ให้กับคนในประเทศเขา ถ้าพูดง่ายๆเลยก็คือว่าเขาช่วยปรับทักษะใหม่ ให้คนในประเทศเขาสามารถแข่งขันกับตลาดโลกได้ ในบ้านเราต้องเริ่มทำอย่างจริงจังแล้วนะครับ อย่างในเวียดนามเนี่ยเขาดึงต่างชาติมาฝึกแรงงานในสายอิเล็กทรอนิกส์โดยตรง ส่วนจีนเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับเขาลงทุนในวิทยาลัยเทคนิคอีกเป็นพันๆแห่ง เพราะเขาอยากจะเข้าอุตสาหกรรมไฮเทค แต่ประเทศไทยเรายังเน้นการท่องจำอยู่ เราไม่ได้เชื่อมกับตลาดความต้องการของโลกจริง ๆ มันเลยเป็นเหตุผลนะครับว่าทำไมบ้านเราถึงผลิตบัณฑิตออกมาเยอะ แต่เรายังขาดแรงงานที่ธุรกิจต้องการอยู่ดี และ 3 ก็คือว่าเราต้องมียุทธศาสตร์ของชาติที่มันต่อเนื่องจริง ๆ ไม่ใช่แค่ประชานิยมระยะสั้น เพราะอีกหนึ่งเหตุผลที่ประเทศเราไม่ไปไหนอย่างที่ผมพูดไปเนี่ยก็คือเราไม่มียุทธศาสตร์อะไรเลยในระยะยาวที่จริงจัง สิ่งที่เราเห็นก็คือโครงการประชานิยม เพื่อที่จะทำให้เขาสามารถชนะการเลือกตั้งได้ในครั้งต่อไป มันเป็นแค่เกมการเมือง แต่มันไม่ได้สร้างความแข็งแกร่งให้กับประเทศเราในระยะยาว พูดง่ายๆเลยก็คือว่านักการเมืองของเราเนี่ยหลายยุคหลายสมัยแล้ว เขาเอาอนาคตของชาติมาแลกกับคะแนนเสียงของเขาณตอนนั้น ซึ่งไม่บอกก็รู้นะครับว่าคนที่จะได้รับผลกระทบก็คือคนยุคหลังๆ อย่างพวกเรานี่แหละครับ เพราะทุกครั้งที่เราเปลี่ยนรัฐบาล มันก็เหมือนจะเริ่มใหม่แทบจะทั้งหมด โครงการดีๆหลายอย่างก็ถูกพับเก็บเอาไว้ หรือไม่ก็ถูกปรับเปลี่ยนให้มันสอดคล้องกับผลประโยชน์ทางการเมืองของตัวเอง นี่ไงครับ มันเลยทำให้เราติดกับดักแบบนี้มานานมาก เราโตได้แค่ชั่วคราว แต่มันไม่เคยมีความแข็งแกร่งจริงๆจังๆให้กับเราเลย ต่างจากประเทศอื่นที่เขาสามารถโตได้จริงอย่างสิงคโปร์เขามี Master Plan ที่เขาตั้งเอาไว้ 20-30 ปี ที่ทุกพรรคจะต้องเดินตาม ไม่ว่ารัฐบาลจะเปลี่ยนสักกี่รอบ ส่วนจีนเนี่ยเขาก็จะมี Five Year Plan นั่นก็คือแผนยุทธศาสตร์ชาติ 5 ปีของเขาที่เขาจะต้องมาต่อยอดทุกครั้ง ส่วนเวียดนามเนี่ยเขาก็มีแผนชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาจะเป็นโรงงานโลก และเขาจะเดินหน้าทำอย่างต่อเนื่อง ส่วนถ้าเราหันมาดูบ้านเราเองเนี่ยนโยบายของเรากลายเป็นว่า ใครหาเสียงได้เก่งกว่ากัน ไม่ใช่เรื่องที่ว่าใครสามารถสร้างอนาคตให้ประเทศได้มากกว่ากัน ประเทศไทยเราจะหลุดออกจากวงจรนี้ได้ ก็ต่อเมื่อเรามียุทธศาสตร์ระยะยาวให้กับประเทศเราเอง ไม่ใช่แค่โครงการประชานิยมที่หมดอายุตามรอบของการเลือกตั้งครับ แต่ประเทศไทยเราเนี่ยผมต้องบอกเลยครับว่าเป็นประเทศที่ยังมีโอกาสอีกมาก เรายังมีเกษตรที่แข็งแกร่ง มีทำเลที่ดี มีการท่องเที่ยวที่โลกยังสนใจ และเรายังมีคนไทยอย่างพวกเราที่อยากจะเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง แต่เราจะต้องแก้ปัญหาตรงนั้นให้ได้ก่อน เพราะโลกภายนอกเนี่ยเขาเดินไปอย่างรวดเร็วมาก คู่แข่งเราพัฒนาไปอย่างก้าวกระโดด ถ้าไทยเรายังไม่สามารถจัดการจุดอ่อนของตัวเองได้ เราจะไปแข่งขันกับใครชนะครับ ดังนั้นเราต้องเผชิญกับความเป็นจริง และแก้เกมของประเทศเราให้สำเร็จ ในวันนั้นเนี่ยเราถึงจะส่งต่อประเทศนี้ให้กับลูกหลานอย่างภูมิใจนะครับ